swati, welcome to the channel. i'm here at the super Pond hotel close to Mekong river. i'm here for three nights for Pansa and boat festival or boat, boat racing festival. Uh, even Tian Lao, this hotel costs only fourteen dollars a night. It's not expensive, so easy for me to uh, celebrate uh Sa, to Mekong River, and both, both lighting and boat racing festival. เดี๋ยวนี้ขับพระเจ้ากับบรรยูตอนหน้าขอ,องแฮมสุภาพร์นอขับเจ้านี่ยู่นี่สามคืนเพื่อเที่ยวบุญออกขันษาและกับบุญชงเหงือ้อยู่ท่าวัจจันทร์น้ำของหลังโฮเทลนี่กับบริแพนเขาเลยมีเพียงแต่คืนหนึ่งสองแสนหาชิพันกรีบ ถ่าเป็นเงินบาทแล้วก็เป็น500ร้อยบาทถ่าเป็นกันกเป็น,นเงินดอลลาร์แล้วก็สิดอลลาร์กับโบแพงพอโฮโทเทลนี้ก็อยู่ในเมืองอีกอ,อยู่ใกล้ก็มไม่น้อของเนาะก็ถือว่าถือสมควรก็มีซีซันนี่บ Four Story ห้ิส้าเทลห้าหล้าเขห้าไปาไนาห้าาห้าาหะาหาจ พอข่าวพระเจ้าก็ได้แจง้งรถงานาไปแล้วเนาะสามมือ้อกระต่างโฆษณาให้พี่น้องเขาที่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะถ้าพา,ายามลินทั้งเ,เข้มของนี่เนาะก็กระเบอเบิ่งได้ข้างในเนาะไปเช็คอินได้อา่อาข้าไปข้างในกันวขคาพระเจ้าจะน้ำทานน้ำพลาทานขึ้นไปเบิ่งสั้นเทิงเนาะว่าจะมีวิวสวยงามไปเลดอันนี้ก็เข้ามา าทางหน้าประตูเนาะหน้าประตูตมันจะมีโต๊ะให้นั่งดลินโต๊ะนั่งดลินเนาะก็สวยงามข่าวไปข้างในกันนี่ครับพักกลางต้นครับอันนี้เนาะก็สบายดีอย่เอา ออกยูทูเด้วย<อ>ว่าไปเลยฉันดังแล้วบาทนี้นะอันนี้ก็พนักงานรับต้อนเพิ่นเนะาะข้าพเจ้าได้ว่าไปแล้วาองแฮมสุภพรเนาะคืนหนึ่งเพียงแต่สองแสนห้าสิบพันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็เป็นห้าร้อยบาทถ้าเป็นเงินดอลลาร์เกิดประมาณสิบสี่ดอลลาร์เนาะก็ไภรอยู่ต่างประเทศเด้อถ้าได้มาเที่ยวแถวแม่น้ำของเนาะ ลในคุมนี้คุมี้เมืองนี้ก็เซิร์มาเบางิงหรือมาเช็คอินโฮเทลนี้ได้นอกเพียงแต่สองแสนหาสบนกีบเนาะวันนี้เขาจะกลินไปซันเทนกันจะไปรีวิวรูมเรือให้ท่านที่เห็นกันนอกอันนี้จะเป็นขั้นใดขึ้นโนลีฟจะเป็นขั้นใดขึ้นนอก

เลยย่างกันกัได้เด้อขนาดกระโชตามตัวจริงเนาะอันนี้มันสั้นสสั้นสเนาะขึ้นไปสั้นสกัซื้อมน คงแฮมสุภาพรนรับเจ้าอยู่กับมิละไหล่ฮวงแฮมเนาะแต่ข้าพเจ้าได้เช็คอินคงแฮมมีแล้วกับบักชิไล่เข้าไปห้องกัน เสียบข้าตรงนี้จะได้ไฟต่อมาอันนี้ก็เป็นหอ,องงาตรงนี้น้ำหรอนน้ำเย็นกระพวกขี้ร่ายตรงนี้มันว่าเป็นป่ะเทศที่ดีเนาะถือว่าขัน้นกลางถือว่าขัน้นกลางซะก็เป็นแบบนี้ the young people like the meeting yeah uh, it's not bad for $14 a night have a tv yeah. it's not bad ก็บักขีร่ายเนาะอ่าคือหนึ่งสองแสนห้าสิบพันอยู่ใกล้แม่น้ำคของเราท่านสามารถไปเที่ยวบุญดอ,อกพันศากับบุญสิงเงาขามันกับมานอนอ่าสถิติวัสบายนะสนนาราคบเจ้าจึางเรียกมานอนอ่อยู่แถวจุดนี้นี่จะเห็นวิว ต่างหยนวิวว,ว้าวขับเจ้าจิสันซีเดออยดิยสันซีตัวนั้นเมนวัดมีไซอันนี้ขับเจ้าบระห็นป้ายอาจจะจเมนคงแฮ่พว่กัน แต่ตัวนั้นเมนวัดมีไซน้อวัดมีไซอันนี้ชิเมนวัดอง,งตื้อที่พี่น้องเด้อตัวนี้นี่วัดองตื้อลราพูดกับชิเมนโฮเทลอีกโรงแรมอีกเนาะชิเมนโรงแรมอีกว้าวอิส์บิวตี้ฟูสวยมากสวยมาก This what uh, Ong Tu, close to uh, my hotel, at bar Misai, Chantaburi province. Like I said, I'm here for Buddha Offering because they celebrate for three to five nights. Five nights. And today is uh, October 8th. e y will celebrate until uh, October 11th. e y will have a uh, boat racing festival. Okay, I'm telling you all, but n o อยู่บุรพศาอยู่ท่าวัจจันนี่นจะเฮ t ดกันกัน3มื้อ ซีบือ้อเดี๋ยวนี้เขาเจ้างานกันมาเราได้สองคืนละเราที่ซีเอสติคซิเมนเด็ดบุญชุ่มเหง้างามเนี่ยพี่ต่อ I'm still uh, on the fourth floor o n the side of the hotel. Uh, you see the view. You see the view. That's a. This one is a hotel too. Uh, but I don't, I don't. know about the price. It might be the same. Uh, Aeron Hotel. Might be the same price. This old age, the Wat Chan. Yeah. Behind the Wat is a Mekong River. where Where is? r ร d ดู o บ t r ร c ิ n ง f e s t i v ั l on October 11เ a ด้ Celebrate วันออฟพ s ษา until October 11นาเน้องได้ว่าเป็นน้ออันนี้เยอะกระดายุ่งยุ่งย่งเ้นซี ของโฮเทลสุภาพร์ลุงแรมสุภาพรเนาะอันนั้นก็เป็นอาคารหลังหนึ่งที่ว่าอยู่หอมหอมบ้านวัดจันทร์ตอนนั้นเนาะข้าพเจ้านี่มันอยู่หอมบ้านมีไซก,ใก็ใกล้ๆก,กันคนละหอมกับเมืองจันทบุรีแข่งนครหลวงวัดจันต์ตัวนั้นก็ลลกจ,นนนกจะเป็นวัดจันทร์เนาะเป็นวัดจันทร์อันนี้ก็สิเป็นองค์แหม แมนโธแฮมวิวสวยงามกลางคืนมากข่ามเนาะข้าพเจ้าจะพยายาฯถ่ายคลิปยันกลางคืนให้ท่านประชมได้ปรชมกันเนาะกมาวันนี้ข้าพเจ้ากจะปิดคลิปปิดวิดีโอเนาะขอขอบใจกับท่านที่เข้ามาชมแต่อย่าลืมกดไลค์ให้กขาเห็น กดติดตามเพิได้กดกระดิ่งเห็นน้ำเล่นเนาะขอบใจลงหน้า so at at this time I will close the clip uh, thanks for watching but don't forget to like comment and subscribe with bell please thank in advance see you next clip uh, bye bye พบกันคลิปหน้านรอบพี่น้องเนาะสุขดี 拜拜。Bye bye.